รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Cooking Guru นะครับเป็นประจำทุกวันอังคารนะครับทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 นะครับแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ chef ประจวบกูรูของเรานะครับจะชวนเข้าครัวทำเมนูสูตรพิเศษครับขอบอกเลยนะครับว่าใครที่ชื่นชอบเมนูชาบูเนี่ยวันนี้ห้ามพลาดจริงๆเพราะว่าจะเป็นชาบูแกงส้มนะครับแต่ชาบูแกงส้มของเราจะพิเศษยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟัง chef ประจวบพร้อมๆกันนะครับ
แต่วันนี้ chef ก็จะนำเสนอเป็นแกงส้ม ซึ่งเราก็จะใช้ผักรวมมาใส่ อาจจะเป็นในกระทะก็ได้ หรือเป็นจานทนความร้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมและหลังจากนั้นก็จะมีเนื้อสัตว์เป็นกุ้งอาหารทะเล อาจจะเป็นเนื้อหมูก็อยากจะให้มาทำพร้อมๆกัน เราจะทำชาบูแกงส้มวันนี้ก็ขอให้ติดตามชม
ชาบูแกงส้มปลาร้าผักรวมทะเลกรอบนะครับเป็นเมนูที่มีความหลากหลายมากเลยนะครับแต่จะมีขั้นตอนการทำยังไงเนี่ยช่วงหน้าเราเตรียมจดสูตรกันได้เลยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยจะพาไปชิมเมนูเด็ดครับเรียกน้ำย่อยกันก่อนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ช่วงอัมพวา จุดประกายเมนูสร้างสรรค์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือช่วงอัมพวา จุดประกายเมนูสร้างสรรค์นะครับ วันนี้อาจารย์อยู่ที่ร้านธันวา The Food Project Cafe แล้วก็ร้านอาหารสไตล์มินิมอลครับ โดดเด่นมากในเรื่องของการจัดแต่งหน้าตาของอาหารนะครับ รสชาติอาหารที่นี่ก็ดีนะคุณผู้ชมแปลกใหม่ และวันนี้ทางร้านจะสร้างสรรค์เมนูอะไรให้อาจารย์ได้ชิม เราไปดูกันครับคุณผู้ชมครับ คุณปุ่นคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยร้านของคุณปุ่นเก๋มีสไตล์มากเลยเล่าแรงบันดาลใจในการเปิดร้านนี้ให้เราฟังหน่อยสิ
เหมือนกับว่าเน้นความเป็นออร์แกนิกด้วยอะค่ะตัว Product ของเราก็จะมีข้าวหอมนิลออร์แกนิก
ออร์แกนิก ฮะ
แล้วก็น้ำผึ้งดอกลำไยออร์แกนิกค่ะ
แล้วอาจารย์ถามหน่อยสิคะเมนูที่มีอยู่ในร้านของเราเนี่ยเป็นเมนูสไตล์ไหนยังไงคะ
ก็เรามีหลากหลายเลยค่ะ ทั้งคาวหวาน
ค่ะ
เครื่องดื่ม ขนมเบเกอรี่ก็คือจะเป็น homemade ทั้งหมดเลย
ถ้าสมมติวันนี้อาจารย์มานั่งอยู่ที่นี่ คุณปุ่นแนะนำอาจารย์สักเมนูได้ไหมคะ
เตรียมไว้ให้แล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ
จะเป็น
นี่คืออะไร
Superfood Smoothie Bowl ค่ะ ชื่อว่า Tropical Summer
คุณปุ่นคะน่าสนใจมากเลยค่ะแค่มองก็รู้สึกสดชื่นสดชื่นแล้วนะคะช่วยบอกเคล็ดลับที่จุดประกายสร้างสรรค์เมนูนี้ให้อาจารย์ทราบหน่อยได้ไหมคะ
จุดเด่นเมนูนี้ก็คือการคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพอะค่ะนอกจากผลไม้สดแล้วเรายังใส่
ค่ะ
superfood ด้วย ตัวนี้ค่ะจะใช้เป็นผงสาหร่ายสไปรูลิน่าค่ะ
อ๋อ
ก็คือสีฟ้าจะมาจากธรรมชาติ 100% เลย ที่มีคุณสมบัติดีๆกับร่างกายเยอะแยะเลยค่ะ เหมาะกับคนรักสุขภาพ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นอัมพวากะทิค่ะ เหมือนกะทิคั้นสดเลยเราไม่ต้องคั้นเองทำให้ตัวเนื้อสมูทตี้มีความเนียน
อ๋อ
แล้วก็กลมกล่อมเข้มข้นหอมมันค่ะ
คุณปุ่นค่ะอาจารย์ชิมนะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณปุ่นเล่าวิธีทำตรงนี้ให้เราฟังหน่อยสิมีเคล็ดลับอะไรเปล่า
เริ่มต้นนะคะ เราจะนำผลไม้สดอะค่ะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
ค่ะ
ก็จะมีส่วนประกอบของกล้วย สับปะรด เสร็จแล้วก็นำไปแช่ freezer พอแข็งเสร็จแล้วเราก็เอามาปั่นกับ superfood ตัวเคล็ดลับเมนูเด็ดของเราอะค่ะอัมพวากะทิ 100% ขาวข้นหอมมันได้รสชาติเหมือนกะทิคั้นสดเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลาคั้นเอง ใช้สะดวกมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับเมนู Tropical Summer ของทางร้าน
เพราะใช้อัมพวากะทิ 100% นี่เองไม่ว่าจะทำเมนูคาวหวานก็จุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยหลากหลายเมนูได้อย่างไม่รู้จบนะครับทำให้เมนู Tropical Summer กินแล้วก็สดชื่นรสชาติหอมมันกลายเป็นเมนูเด็ดประจำร้านได้อย่างจริงๆนะครับคุณผู้ชม วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปุ่นมากนะครับที่ใจดีช่วยจุดประกายเมนูสร้างสรรค์และบอกต่อเคล็ดลับความอร่อยให้กับเราในวันนี้นะครับอาหารรสชาติดีๆแล้วก็สะอาดปลอดภัยแบบนี้รับไปเลยครับป้ายการันตีร้านเด็ดอัมพวาการันตีนะครับ และเรายังมี gift set นะครับจากอัมพวากะทิ 100% มอบให้ด้วยนะครับ สัปดาห์หน้าอาจารย์จะไปพิสูจน์ความอร่อยที่ไหนและจะเป็นร้านอะไรคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอัมพวากะทิ 100% ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสด ถ้าพูดถึงเมนูต้มยำกุ้งเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้กลายเป็นเมนูยอดฮิตแล้วนะคุณผู้ชมการทำต้มยำกุ้งนั้นน้ำแกงต้องสีสันแดงแพรกสดจากน้ำพริกเผาจะต้องมีรสชาติครบจริงๆเปรี้ยวเผ็ดเค็มแล้วก็หวานแล้วก็ต้องหอมกลิ่นเครื่องเทศมากๆพูดง่ายๆต้องทำให้มันแซ่บเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมแต่ชักไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่าสูตรต้มยำที่ทำกินทำขายกันโดยทั่วไปเนี่ยปริมาณโซเดียมมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าลองไปปรึกษาคุณลูกปลานักกำหนดอาหารดูดีไหมครับ
ปกติต้มยำกุ้งน้ำข้นถ้วยหนึ่งค่ะ ก็จะมีปริมาณโซเดียมอยู่ประมาณ 2,000 มิลลิกรัม พอดีเลยค่ะ วันนี้ลูกปลาก็ทำต้มยำกุ้งน้ำข้นไปกินที่ทำงานเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสูตรลดโซเดียมนะคะ ลูกปลาจะใช้เคล็ดลับอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาบอกทุกคนค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ลูกปลาก็จะตั้งน้ำแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เกลือนิดนึงค่ะ และที่ขาดไม่ได้ในวันนี้นะคะ ก็คืออายิโนโมโตะค่ะ ลูกปลาจะใส่อายิโนโมโตะลงไปครึ่งช้อนชา ซึ่งจะช่วยผสานรสชาติ และก็ลดโซเดียมแต่ไม่ลดความอร่อยจากนั้นลูกปลาจะใส่น้ำพริกเผา ต้มจนเดือด แล้วก็ใส่เห็ดฟาง กุ้งแม่น้ำ คนให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วก็รอจนเดือด เติมนมข้นจืด ใส่พริกขี้หนู ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว คนให้เข้ากัน ตกแต่งด้วยน้ำมันพริกเผา พริกขี้หนูทอดกรอบ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำกุ้งน้ำข้น สูตรลดโซเดียม ต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรนี้ค่ะ สามารถตักแบ่งได้ 2 ถ้วย ถ้วยหนึ่งเนี่ยก็จะมีปริมาณโซเดียมอยู่ประมาณ 1,500 มิลลิกรัม จากสูตรปกติที่จะมีปริมาณโซเดียมอยู่มากกว่า 2,000 มิลลิกรัมเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์อยากจะลดโซเดียมมากกว่านี้ ลูกปลาแนะนำให้อาจารย์ลดการซดน้ำลงนะคะ อาจารย์ก็จะลดโซเดียมลงได้อีกเยอะเลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณลูกปลามากเลยนะครับสำหรับสูตรต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรเพื่อสุขภาพลดโซเดียมเมนูยอดฮิตแบบนี้เราจะได้ทำกินกันบ่อยๆนะครับเพียงลดเครื่องปรุงลงสักครึ่งหนึ่งแล้วก็เติมอายิโนโมโตะลงไปก็ช่วยให้ต้มยำกุ้งน้ำข้นรสชาติอร่อยแซ่บเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมเข้าไปคือลดโซเดียมลงนะ ส่วนใครที่อยากได้สูตรอาหารแบบลดโซเดียมแบบนี้แล้วก็สามารถเข้าไปดูสูตรกันได้เลยนะครับที่หน้าจอขึ้นอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละครับอาจารย์ต้องขอตัวไปเตรียมวัตถุดิบในการทำต้มยำกุ้งน้ำข้นตำรับนี้ก่อนนะครับน่าจะมีกุ้งแม่น้ำอยู่สัก 4-5 ตัวนะตัวใหญ่ๆเชียว
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
และตอนนี้นะครับเท็ดดี้ก็อยู่ในครัวกับ chef ประจวบแล้วครับเมนูวันนี้เนี่ยโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะครับชาบูแกงส้มน้ำปลาร้าผักรวมกับทะเลกรอบนะครับเดี๋ยวเราจะทำในส่วนของทะเลกรอบกันใช่ไหมครับ
ได้ครับ เอาซีฟู้ดมาทอดครับ
chef ซีฟู้ดมาทอดเนาะโอเคครับถ้าพูดถึงเรื่องความทอดความกรอบนะฮะต้องซองนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับแป้งประกอบอาหารตราโกกินะครับแป้งคุณภาพดีทำให้อาหารของเรากรอบอร่อยไม่อมน้ำมันนะครับเอาละครับสูตรนี้นอกเหนือจากเอามาทำทะเลกรอบอร่อยๆแล้วยังสามารถไปทำทอดกรอบอย่างอื่นได้ใช่ไหมครับ chef
ปีกไก่
เพราะว่าสูตรนี้มีทั้งแป้งแห้งและแป้งเปียกเลย
ครับ
นะครับแป้งโกกินะครับอีกหนึ่งห่อนี่ จะมีแค่ชามหนึ่งที่เราใส่น้ำลงไปโอเคครับ
ถูกต้อง
เอาละครับเราคนผสมให้เข้ากันนะครับแป๊บเดียวเองนะครับตัวแป้งโกกิก็จะเนียนแบบนี้เลย เอาละครับหลังจากที่เราเตรียมส่วนผสมแป้งเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมผมก็จะทำการอุ่นน้ำมันนะครับถ้าพูดถึงเรื่องทอดแบบนี้นะครับต้องขวดนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมน้ำมันปาล์มตรามรกตนะครับฝาสีเขียวแบบนี้นะครับเวลาจะทอดอะไรก็กรอบอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราอุ่นจนร้อนนิดนึงนะครับคุณผู้ชมจากนั้นก็จะทำการคลุกแป้งแล้วก็ทอดเลย
ครับ
เอาละครับซีฟู้ดของเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับแต่ผมมีคำถามนิดนึงครับ chef
ครับ
คือเทคนิคที่ chef บอกว่าต้องมีทั้งแป้งแห้งแล้วก็แป้งเปียกเนี่ยจริงๆเราแป้งแห้งอย่างเดียวหรือแป้งเปียกอย่างเดียวก็อร่อยแล้วนะ chef
คืออย่างนี้ถ้าเราจะทอดของที่เป็นแป้งเหมือนกับเป็นแป้งเหลวๆ
อืม อืม
ถ้าในชิ้นส่วนนั้นนะถ้าเป็นของแห้งโอเคอาจจะใช้ได้
อ่า
แต่นี่เป็นอาหารทะเลซึ่งมันออกมาจากน้ำแล้วอย่างยกตัวอย่างปลาเนี่ยเราหั่นมาแล้วก็จริงบางทีเราหั่นมันก็ยังมีน้ำอยู่พอน้ำอยู่ถ้าเราไปแช่แป้งปุ๊บมันก็จะหลุดไม่ติดใช่
ไม่ติด อ๋อ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราทอดตัวซีฟู้ดเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของตัวแกงส้มน้ำปลาร้ากันนะครับง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมแกงส้มเราไม่ต้องมานั่งโขลกเองแล้วสมัยนี้เนาะขอแนะนำซองนี้เลยนะครับน้ำพริกแกงส้มตราโลโบนะครับซองนี้สะดวกใช้ง่ายรสชาติอร่อยเข้มข้นนะครับแล้วก็ถึงรสชาติแกงส้มจริงๆขั้นตอนแรกเดี๋ยวจะใส่น้ำลงไปก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ อ่า
จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำพริกแกงส้มตราโลโบนะครับตามที่บอกกันเลยนะครับซองนี้อร่อยจริงๆสีสันสวยงามนะครับแล้วก็เนียนละเอียดแบบนี้เลย เอาละครับหลังจากที่ตัวน้ำแกงส้มเดือดนะครับเราก็จะใส่ผักลงไปนะครับมีแครอทนะครับมีหัวไชเท้านะครับ ดอกกระหล่ำนะครับ chef ถั่วฝักยาว โอ้หลายอย่างเลยนะครับ หลังจากที่ผักสุกแล้วนะครับใส่ผักลงไปต้มนะครับแล้วก็สุกแล้วนะครับอย่างที่บอกกันนะครับว่าอันนี้อยู่ในชื่อเมนูเลยก็คือแกงส้มน้ำปลาร้านะครับดังนั้นขวดนี้แหละครับคุณผู้ชมอร่อยแน่นอนนะครับเราใช้น้ำปลาร้าอ้อนต้นสุวรรณนะครับฝาทองนะครับคุณผู้ชมฝาทองนี่คือจะเพิ่มความหอมนัวครับแล้วก็รสชาติเข้มข้นยิ่งขึ้นเลยนะครับนี่ใครที่ไม่เคยทานปลาร้าเนี่ยแต่อยากได้รสชาติเนี่ยผมว่าขวดนี้แนะนำเลยครับ
ก็ปรุงรส
มันก็จะเพิ่มความนัวเข้าไปในแกงของเรานะฮะ
ครับ
จากนั้นนะครับเราจะเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงเนาะถ้าแกงส้มเนี่ยก็ต้องมีน้ำมะขามเปียกถูกไหมครับ
ครับ
chef และสุดท้ายนะครับก่อนจะยกลงนะครับคุณผู้ชมเราจะปรุงรสเพิ่มนิดนึงนะครับวันนี้เราใช้น้ำปลาตราหอยหลอดนะครับรสดั้งเดิมนะครับนี่เป็นน้ำปลาแท้ไม่ใส่ผงชูรสนะครับปราศจากสารกันบูดไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะครับ เอาละครับหลังจากที่แกงส้มน้ำปลาร้าของเรานะครับเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะตักใส่ภาชนะเสิร์ฟได้เลยนะครับคุณผู้ชม ต้มได้ที่เนี่ยผมว่าอร่อยมากๆใช่และเข้ากันดีกับแกงส้มจริงๆนะครับ
หวานใช่ใช่
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมกับเมนูของ chef ประจวบแล้วก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับชาบูแกงส้มน้ำปลาร้าผักรวมทะเลกรอบนะครับบอกได้เลยว่าน่ากินมากนะครับแต่แกงส้มแบบนี้นะฮะคนไทยอย่างเรานะครับนี่ต้องทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับคุณผู้ชมขออนุญาตฝากข้าวดีๆนะฮะในอ้อมกอดอ้อมใจนะครับข้าวเจ้าสูตรผสม5สายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับอาจารย์เขาคัดเลือกข้าว5สายพันธุ์อย่างดีนะครับเวลาหุงนะฮะข้าว1ส่วนน้ำ2ส่วนหุงปุ๊บนะครับสวยขึ้นหม้อแบบนี้ข้าวเรียงเม็ดเลยนะครับข้าวนุ่มๆทานคู่กับแกงส้มอร่อยๆฟินมากๆครับคุณผู้ชมครับ
ทานกับข้าว ครับ
และช่วงหน้านะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับจะเข้าครัวทำขนมอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับแต่ก่อนจะไปดูอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับช่วงนี้นะครับเรามีโครงการดีๆเป็นโครงการสร้างอาชีพนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
วุ้นนางเงือกสร้างอาชีพในวันนี้มีกิจกรรมเวิร์กช็อปเมนูนมมะพร้าวอ่อนวุ้นใบเตยมาฝากค่ะ เป็นสูตรที่ทำได้ง่าย เรียนแล้วนำไปสร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้กันแบบสบายๆเลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนการทำจะมี 2 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นแรกคือการทำวุ้นใบเตยกันก่อนค่ะ ตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือป่นเสริมไอโอดีนคนให้เข้ากัน เติมน้ำและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิ้ล คนให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วนำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว ปิดไฟแล้วเติมน้ำคั้นใบเตยลงไป ซึ่งการใส่น้ำใบเตยเป็นขั้นตอนสุดท้าย เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ส่วนผสมวุ้นเนียน และไม่มีกากของใบเตยปนลงไปในวุ้นค่ะ จากนั้นเทส่วนผสมลงพิมพ์ที่เตรียมไว้ นำเข้าแช่เย็นจนทรงตัวดี นำออกจากพิมพ์แล้วขูดเป็นเส้นเตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ทำนมมะพร้าวอ่อน โดยเริ่มจากใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงในโถปั่น ตามด้วยน้ำมะพร้าว ปั่นจนส่วนผสมเนียนละเอียด นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนจนส่วนผสมเดือด ปิดไฟ เตรียมไว้ ใส่วุ้นใบเตยขูดเส้นประมาณ 50 กรัม ลงขวดที่เตรียมไว้ ตามด้วยน้ำมะพร้าวปั่น 40 กรัม และนมสดรสจืด 100 มิลลิลิตร ปิดฝา นำเข้าแช่เย็น พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู นมมะพร้าวอ่อนวุ้นใบเตย หอมหวานเย็นชื่นใจ ส่วนใครที่สนใจเข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทาง เพราะผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทยเรียนจริงรู้จริงมีอาชีพที่มั่นคงค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่มีส่วนผสมที่เป็นผลไม้กำลังเป็นที่นิยมมากทีเดียวแล้วเดี๋ยวนี้ก็ปฏิเสธความหวานที่มากจนเกินไปเพราะหวานมากเกินไปมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นการทำพูเร่คือการทำเนื้อผลไม้บดผสมแล้วกวนให้สุกมาทำเป็นไส้ขนมจึงเป็นที่นิยมมากวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์มีเคล็ดลับในการทำพูเร่มาฝากโดยเลือกผลส้มมาทำเป็นพูเร่นะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะว่าพูเร่ส้มทำไม่ได้ยุ่งยากเลยแถมดีต่อสุขภาพของเราด้วยเริ่มต้น นำส้มบดจนกระทั่งละเอียดใส่ลงไป การทำพูเร่จะต้องใช้ไฟที่อ่อนมากแล้วก็ใช้เวลาในการกวนผสมนานพอสมควรอันนี้คือเนื้อของส้มจะไม่มีการเติมน้ำไม่มีการเติมส่วนผสมที่เป็นของที่ไม่เป็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มสกัดน้ำส้มผสมหรือใดๆทั้งสิ้นเราไม่ใส่อันนี้คือส้มล้วนๆนะครับแต่ถ้าหากว่าสีของมันไม่สวยเนื่องจากบางครั้งเราจะได้ผลส้มมีสีอ่อนบ้างสีแก่บ้างเราอาจจะต้องเติมสีผสมอาหาร1หรือ2หยดเพื่อทำให้สีนั้นเข้ากันเป็นเนื้อเดียวอันนี้คือเทคนิคและเป็นความจำเป็นนะครับส่วนความหวานนั้นเราต้องเช็คก่อนว่าผลส้มที่ได้หรือผลไม้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่เป็นสับปะรดเรามีวิธีการเช็คค่าความหวานของผลไม้ทุกอย่างค่าเป็น Brix เราเลือกเอาเลยว่าเรากำหนดไว้ที่ Brix ที่เท่าไหร่ สำหรับผลส้มคราวนี้เราเช็คค่า Brix เรียบร้อยแล้วส้มมีความหวานพอสมควรแต่เราก็เลือกใส่น้ำตาลเพียงนิดเดียวถามว่าในเมื่อหวานพอสมควรทำไมอาจารย์ยังต้องใส่น้ำตาลคุณผู้ชมครับการใส่น้ำตาลนิดนึงจะทำให้พูเร่มีความเงาสวยและเกาะติดกันเพราะฉะนั้นเวลาปาดลงไปเป็นเนื้อขนมจะมีการวิ่งไปในระดับซึ่งมันบางเท่าเทียมกันอย่างเนี้ยใส่แค่2ช้อนแค่นี้เองครับเสร็จแล้วก็กวนไปเรื่อยๆเห็นไหมคุณผู้ชมเมื่อน้ำตาลลงไปนิดเดียวเท่านั้นเองผสมกับน้ำตาลที่มีอยู่ตามธรรมชาติในผลไม้จะปรับสีทำให้ผลไม้ที่เรากำลังทำพูเร่อยู่นั้นมีความใสเงาแล้วก็ชวนรับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับอยากจะแนะนำไม่ว่าคุณจะทำเป็นสตรอเบอรี่สับปะรดเชอร์รี่หรือผลไม้อื่นๆที่คุณต้องการไม่เติมน้ำเป็นอันขาดแล้วเช็คค่าความหวานให้เป็น Brix ที่ถูกต้องและปรับด้วยน้ำตาลเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเท่านี้สักครู่เดียวคุณก็จะได้ส่วนผสมของพูเร่ที่พร้อมจะนำไปสอดไส้ในขนมต่างๆเดี๋ยวคุณลองดูนะครับว่าเมื่อพูเร่ปาดลงไปเสร็จแล้วม้วนเป็นเค้กนั้นออกมาหน้าตาจะน่ารับประทานแค่ไหนไปดูสิครับ คุณผู้ชมลองดูสิครับเมื่อพูเร่ผลไม้ของเรากวนเสร็จเรียบร้อยเทใส่ลงไปบนแผ่นสปันเค้กเกลี่ยให้เรียบเท่ากันเสร็จแล้วก็ม้วนก็จะได้เป็นหลอดแบบนี้คุณผู้ชมดูสิหน้าตัดมีส่วนผสมของพูเร่ซึ่งคุณผู้ชมครับขนมชนิดนี้จะไม่หวานมากเพราะเราได้ความหวานแล้ว 80% จากผลไม้ตามธรรมชาติส่วนตัวของสปันเค้กเราลดน้ำตาลลงไปได้ถึง 50% เพราะฉะนั้นขนมที่เราทำรับประทานจึงเป็นขนมที่มีปริมาณความหวานต่ำกว่าปกติเสร็จแล้วเมื่อม้วนเสร็จก็นำเข้าตู้เย็นถ้าอยู่ในอุณหภูมิลบ30 องศาเสร็จแล้วเอามาสูญญากาศเก็บในอุณหภูมิลบ18อยู่ได้นานถึง3เดือนทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นทันทีถ้าหากคุณได้ขนมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเข้าตู้เย็นเมื่อถึงเวลาจะรับประทานคุณก็จัดการนำออกมาหั่นแบบนี้นะครับสำหรับวิธีการหั่นเลือกใช้มีดบางที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้กะขนาดเลยนะครับว่าคุณต้องการความหนาที่เท่าไหร่เสร็จแล้วก็จะหลดมีดลงไปคุณผู้ชมเลื่อยเบาๆแบบนี้เราจะได้หน้าตัดขนมอย่ากดมีดลงไปทันทีขนมจะแตกหักค่อยๆหั่นนะครับคุณผู้ชมใหม่ๆเราอาจจะยังเป็นคนที่หั่นขนมได้ไม่สวยเท่าที่ควรแต่เราก็ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราจะหั่นขนมนะครับ เห็นไหมเราได้หน้าตัดของขนมที่สวยงามแบบนี้จัดลงจาน เสร็จแล้วก็เครื่องดื่มร้อนหรือเย็นแค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วและที่สำคัญคุณได้พูเร่ผลไม้ซึ่งไม่ใช่แยมไม่ใช่เบเกอรี่ท็อปปิ้งและไม่ใช่พาย filling ซึ่งอาจจะมีปริมาณน้ำตาลสูงเกินไปเพราะเดี๋ยวนี้ใครๆก็รักและห่วงใยสุขภาพไม่อยากเพิ่มปริมาณน้ำตาลก็ต้องวิธีการแบบนี้ล่ะครับ วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับมาเอาใจแฟนๆนะครับขนมของฟรุตตามิน่ามี fruit roll สอดไส้ด้วยผลไม้ puree 4รสนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลขนุนมะม่วงและส้มนะครับทั้งหมดหวานน้อยมากรับประทานได้อย่างสนิทใจแล้วก็อร่อยจริงๆนะครับคุณผู้ชม1แถวแบบนี้ตัดได้ 10 ถึง 12 ชิ้นแถวหนึ่ง450 บาทวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับคุณผู้ชมเอาใจกันนะซื้อ2แถม1คละลดได้และยังไม่พอส่งฟรีด้วยย้ำนะครับ1แถว450 บาทซื้อ2แถม1นะครับและยังส่งฟรีให้คุณอีกคละลดได้ด้วยนะครับสนใจทุกแอปพลิเคชันที่มีอยู่หน้าจอนี้หรือเพิ่มเพื่อนเลยนะครับตามโลโก้ที่ขึ้นครับ
สนใจสั่งขนมของครอบครัวของเรานะครับสั่งกันเข้ามาได้เลยนะฮะคุณผู้ชมที่เบอร์โทร 026827644 นะครับหรือ 0922658968 นะครับหรือว่าถ้าใครสั่งทางออนไลน์นะครับขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับยิ่งศักดิ์ฟู้ดครับหรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ก็ได้เหมือนกันนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับโปรโมชั่นตอนนี้ ส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบการทำอาหารนะครับอยากได้สูตรอาหารของ chef ประจวบนะครับหรือว่าอาหารคาวหวานอีกมากมายนะครับเข้าไปชมกันได้เลยนะฮะคุณผู้ชมทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับพิมพ์ง่ายๆคำเดียวเลยครับคุณผู้ชมคำว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดครับเข้าไปแล้วนะครับมีสูตรหมื่นกว่าสูตรเลยนอกเหนือจากสูตรอาหารนะครับก็ยังสามารถติดตามรายการ Cooking Guru ย้อนหลังได้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาลงไปแล้วนะครับกลับมาติดตามรายการ Cooking Guru ได้ใหม่นะครับทุกวันอังคารเวลาบ่าย 2:55 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข 23 นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ การจัดอันดับนะครับมัสมั่นนี่เป็นถึงท็อป 1 เลยนะฮะที่เป็นอาหารยอดนิยมทั่วโลกนะครับ
นะเราจะพักไว้สักประมาณ30นาที
แต่สีสันสวยมากนะครับคุณผู้ชมตัวไก่ก้อนของเรานะครับ จากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเราก็จะนำไก่ก้อนนะครับที่ทอดเตรียมไว้นะฮะใส่ลงไปเคี่ยวพร้อมๆกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูแสนอร่อยในวันนี้นะครับมัสมั่นไก่ก้อนครับ